นับไปเลย 3 4 5 นะคะ รอบสุดท้ายค่ะ ผลมานะคะ 8 4 6 นะคะ ล่าง 5 6 นะคะ โอ้โห รอบนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ เลข 4 มานะ สวัสดีเพื่อนๆคอหวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับ @NN อีกแล้วนะคะ ในช่อง NN คนชอบหวยค่ะ วันนี้ก็มีสูตรพิกัดบนยี่กี 1 2 3 มาฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นสูตรพิกัดบนง่ายๆนะคะ เพื่อนๆสามารถนำเอาไปแทง 19 ประตูนะคะ บนยี่กี 1 2 3 นะคะ ของเว็บ tamjaibet ได้เลยนะคะ NN ก็จะเริ่มเทสตั้งแต่รอบที่ 55 ถึงรอบที่ 68 นะคะ ก็จะเต็มหน้ากระดาษพอดี แต่ว่ารอบที่ 54 นะคะ เราจะเอาตัวเลขมาคำนวณนะคะ หรือมานับนะคะ ก็คือเราจะใส่ผลเข้าไปก่อนนะคะ ก็คือ 051 นะคะ ล่าง 95 ค่ะ วิธีการคำนวณนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวนะคะ วิธีการคำนวณง่ายนิดเดียวนะคะ เราจะเอา 10 บนนะคะ ไปบวก 2 นะคะ แล้วก็นับ 3 ตัวนะคะ 10 บนบวก 2 แล้วก็นับ 3 ตัวนะคะ รอบถัดไปนะคะ รอบที่ 55 นะคะ ตัวอย่างก็คือเอา 5 นะคะ บวก 2 เท่ากับ 7 นะคะ พิกัดบนก็คือ 7 8 9 นะคะ 3 ตัวนะคะ 3 ตัวนะคะ ส่วนผลนะคะ ส่วนผลรอบที่ 55 นะคะ จะมา 498 ค่ะ ล่าง 51 นะคะ โอเค รอบนี้มาเด้งเลยนะคะ รอบนี้มาเด้งนะคะ ก็คือมา 9 แล้วก็มา 8 นะคะ ก็ใส่เข้าไปนะคะว่าเด้งเลยนะคะ เพราะว่าเข้าทั้ง 2 ตัวนะ รอบถัดไปค่ะ รอบถัดไปนะคะ เอา 9 นะคะ 9 บวก 2 นะคะ เท่ากับ 11 นะคะ ถ้าเข้ากับ 11 แบบนี้นะคะ เราจะเอาตัวเลขตัวหลังมานับนะคะ ก็คือเลข 1 นะคะ 1 2 3 เลยนะคะ 1 2 3 นะคะ ส่วนผลนะคะ ผลรอบที่ 56 นะคะ มา 702 ค่ะ ล่าง 92 นะคะ 702 ล่าง 92 นะคะ รอบนี้เลข 2 มานะคะ รอบนี้ก็เข้านะ รอบถัดไปค่ะ เอา 10 บวก 2 นะคะ หลัก 10 บวก 2 เท่ากับ 12 นะคะ ก็จะนับไป 2 3 4 นะคะ 2 3 4 ผลนะคะ รอบที่ 57 มา 704 ค่ะ ล่าง 79 นะคะ 704 ล่าง 79 นะคะ รอบนี้เลข 4 มานะคะ รอบนี้เลข4มาค่ะ ใส่สถิติเข้าไปเลยนะคะ รอบถัดไปอะค่ะ เอา0บวก2เท่ากับ2ค่ะ 2 3 4นะคะ 2 3 4รอบที่58นะคะ ผลมา826ค่ะ ล่าง25นะคะ826ล่าง25รอบนี้เลข2เข้าบนนะคะ รอบถัดไปค่ะ เอา2นะคะ2บวก2เท่ากับ4ค่ะ4 5แล้วก็6นะคะ ผลรอบที่59ค่ะ2 3 5ค่ะ ล่าง0 2นะคะ โอเค รอบนี้เลข5เข้านะคะ รอบนี้เลข5เข้านะ รอบถัดไปนะคะ รอบถัดไปเอา3บวก2เท่ากับ5ค่ะ5 6 7นะคะ ผลรอบที่60ค่ะ มา5 7 7นะคะ ล่าง1 0นะคะ โอเค รอบนี้เลข7มานะคะ มาทั้งหลัก10หลักหน่วยเลยนะคะ รอบถัดไปค่ะ เอา7มานับ7บวก2เท่ากับ9ค่ะ901นะคะ901เนาะ รอบที่61นะคะ ผลมา450นะคะ ล่าง68ค่ะ รอบนี้เลข0มานะคะ เลข0มานะ รอบถัดไปค่ะ5บวก2เท่ากับ7ค่ะ7 8 9นะคะ ผลรอบที่62ค่ะ7 5 9ค่ะ ล่าง5 9รอบนี้เลข9มานะคะ ยังเข้าอยู่นะคะ รอบถัดไปค่ะ5บวก2เท่ากับ7เหมือนเดิมนะคะ7 8 9ค่ะ ผลรอบที่63นะคะ139ค่ะ ล่าง0 0นะคะ รอบนี้เลข9มานะคะ เลข9มานะ ส่วนมากจะมาตัวหลักหน่วยนะคะ ส่วนมากจะมาหลักหน่วยนะ ถ้าเกิดว่าแทงเฉพาะรูทหลังนะคะ ก็จะแทงเป็นหน่วยบนนะคะ หน่วยบนนะคะ ก็จะได้เข้าทั้งหมดเลย จะลงทุนแค่รอบละ30เนาะ โอเค รอบถัดไปนะคะ3นะคะ3บวก2เท่ากับ5 5 6 และก็7นะคะ รอบที่64นะคะ ผลมา9 8 5ค่ะ ล่าง7 8นะคะ โอเค รอบนี้เลข5เข้านะคะ มาหลักหน่วยอีกแล้วนะ รอบถัดไปค่ะ เอา8บวก2นะคะ เท่ากับ10นะคะ8บวก2เท่ากับ10นะ เราก็จะเอาเลข0นะคะ คือตัวหลัง0 1 2นะคะ มานับ ส่วนผลรอบที่65ค่ะ มา 919 นะคะ ล่าง 56 นะคะ โอเค รอบนี้มาหลัก 10 แล้วนะ 1 มานะคะ รอบถัดไปค่ะ1บวก2นะคะ เท่ากับ 3 ค่ะ 3 4 และก็ 5 นะคะ ผลรอบที่ 66 ค่ะมา 699 ค่ะ ล่าง 78 นะคะ โอเค รอบนี้นะคะ รอบนี้หลุดเป็นรอบแรกนะคะ หลุดเป็นรอบแรกนะ รอบถัดไปเลยค่ะ 9 นะคะ9บวก2เท่ากับ 11 นะคะ เอา 1 มานับค่ะ 1 2 และก็ 3 นะคะ ผลรอบที่ 67 ค่ะ 615 นะคะ ล่าง 89 615 ล่าง 89 รอบนี้ เลข 1 มาอีกแล้วค่ะ รอบถัดไปนะคะ เอา 1 นะคะ บวก 2 นะคะ เท่ากับ 3 นับไปเลย 3 4 5 นะคะ รอบสุดท้ายค่ะ ผลมานะคะ 8 4 6 นะคะ ล่าง 5 6 นะคะ โอ้โห รอบนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ เลข 4 มานะ โอเค เพื่อนๆค่ะ หลุดไปแค่รอบเดียวนะคะ หลุดไปแค่รอบเดียวนะคะ พิกัดบนนะคะ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 รอบหลุดรอบหนึ่งนะคะ 14 รอบหลุดแค่รอบเดียวนะคะ คือเข้าเน้นๆ เข้ารัวๆ เข้าติดกันมากๆเลย ใครไม่ได้ถอนนี่คือตีมือเลยนะคะ ยังไงก็ได้ถอนแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าตามทันสูตรนะคะ ก็เพื่อนๆก็ต้องลองเทสดูก่อน 3-5 รอบนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้านะคะ ก็ตามได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจนำสูตรนี้ไปใช้ก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ เอ็นก็ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ทุกเว็บหรือเปล่านะคะ สูตรนี้ แต่ว่าเทสที่กี 1 2 3 ตามใจเบ็ดแล้วมันเข้าดีมากๆเลย คนไหนที่อยากเข้ากลุ่มกับ NN นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยที่ LINE แอดหวย NN นะคะ หรือว่า LINE แอด SMWin นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพราะ NN มีสูตรมาฝากเกือบทุกวันเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ